ไลฟ์แล้ว Hello everyone. Hello international fans. สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีหมามีพี่ๆทุกๆคนนะครับ ไหนทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ นี่เรามาตามสัญญาแล้วนะครับผมนัดกับพี่แม็ก ที่เราคุยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ โหสวัสดีคนดูไลฟ์ทุกคนด้วยนะครับผม
ขอดูหน่อย
4,800 คนแล้ว 4,900 โอ้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พี่แม็กคนดูไลฟ์ 5,000 กว่าคนแล้วไม่หันมาคุยด้วยหน่อยเหรอครับ
แป๊บนึงนะ
<laughs> ทุกคนพี่แม็กขับรถอยู่นะครับ โอ้
มา
Hello everyone
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ Hello everyone
เดี๋ยวครับ
Hi international fans สวัสดีครับจาก
เดี๋ยวขับ รถ Hello สวัสดีครับจากน้องนัทกับพี่แม็กครับผมคนไทยครับผม
สวัสดีครับคนไทย ใช่ครับผม นี่แอบจับมือแม็กอีกแล้ว
ก็ปกติคุณเนียนบ่อยผมก็ จับมือเรื่องปกตินะครับ
ครับ
สวัสดีครับ นี่ที่นัดบอกทุกคนนัดกับพี่แม็กบอกทุกคนมาใน Twitter ใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ได้
ว่าเรามีอะไรจะ
เดี๋ยวคุยเล่นก่อน
คุยกันแต่เดี๋ยวเราคุยเล่นกันก่อนเพราะว่าพี่แม็กขับรถอยู่นะครับ What are you guys doing now? ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ โอ้ยคนดูไลฟ์เยอะมาก <laughs> สวัสดี 6,000 คนด้วยนะครับผม รักทุกๆคนเลยนะครับ รักทุกคนทั้ง 6,000 คนเลยนะครับผม I love you guys. Love you.
Love you นะ
Love you นะครับ ไหนทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ จะไปไหนกันเอ่ย ถ้าบอกเดี๋ยวก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยครับ <laughs> สวัสดีหมามีทุกคนด้วยนะครับ เอาฟิลเตอร์ออกเลยละกัน
อ๋อรถเสีย
พี่นัทโอ้ยพอวันเกิดให้หนูหน่อยได้ไหมอีก2 วัน ครับผมก็ Happy Birthday ด้วยนะครับสำหรับใครที่ กำลังจะเกิดใน2 วันนี้หรือว่าเร็วๆนี้นะครับผมก็ Happy Birthday นะครับขอให้วันเกิดเป็นวันที่มีความสุขนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเลยนะครับ
จะทำมาบ้างครับ
นี่ รักทุกคนนะครับ ทุกคนครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดกับพี่แม็กจะมีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับทุกคน
เช่นเดียวกับซีนิวเลยงานเดียวกัน่
ใช วันนี้พี่ซีกับเพื่อนเจ้าเยลลี่นะครับ หนูนิว วันนี้ได้ไป ออกไปลองสมรภูมิก่อนแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราตามไปนะครับ ก็ใครที่ว่างอยู่สามารถมาหาพวกเราได้นะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
มาหากันเยอะๆนะ
ใช่ครับ มาหากันเยอะๆนะครับ
คือไม่แน่ใจว่างานมันจัดให้คนเข้ามาได้เยอะไหมแต่อยากให้มาหาเยอะๆนะ
นี่พี่แม็กบอกว่าคิดถึงทุกคนครับผม
ใช่
คิดถึงทุกคนเหมือนน้องนัทเลยอ่ะ คิดถึงพี่ชีวินด้วย คิดถึงยายสวัสดีครับยาย นี่เอาไหมเราบอกกติกาเลยไหมพี่แม็ก
ได้
นี่ครับ
ก็ เนื่องด้วยนะครับผมที่
ครับ
แม็กกับนัทเนี่ยคิดแคมเปญกันขึ้นมาได้ว่า
ใช่ครับ
เราจะมาทำแคมเปญเล่นกันให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกันนะแล้วก็
ใช่ อยากจะมีกิจกรรมเล่นกับพี่ๆแฟนคลับทุกคน
ใช่ครับผมบอกเลยว่าผมนี่สามารถเป็น
เครียด
creative produce creative producer นะ
นี่ อันนี้ครีเอทีฟหน้าใหม่ของมันดีเวิร์กป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับครีเอทีฟหน้าใหม่ฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวนัทเป็นไงนัทอธิบายเลย
ครับผม ส่วนผมก็เป็นเจ้าของครีเอทีฟครับ <laughs>
เฮ้ยแรงไม่ไหวแรงไม่ไหว
ไม่หมายถึงว่าเจ้า
แรงไม่ไหว
ของคอยดูความเรียบร้อยของงานอีกทีหนึ่งครับว่าแบบไอ้งานไอเดียนี้ที่เสนอมาแบบว่าผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้รับการกลั่นกรองแล้วว่าเอ้ยน่าสนใจอยากเล่นกับหมามีจังอะไรอย่างงี้
ใช่
นี่ก็ แคมเปญเราให้ใครเล่าครับ
ครับ นัดเลย
นัดเลยใช่ไหมครับพอพี่แม็กขับรถอยู่ นี่ก็เดี๋ยวเรา นัดกับพี่แม็กจะแข่งกันครับทุกคน
ไม่ได้แข่งกัน
ไม่ได้แข่งกันไม่ได้แต่ว่า
แข่งกัน ร่วมสนุกให้ทุกคนร่วมสนุก
เหมื อนแข่งกันเพื่อที่จะได้แย่งชิงสิทธิ์ในการชนะนะครับผม
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าเกิดใครที่ได้สิทธิ์ในการชนะก็คือจะขออะไรก็ได้เลยหนึ่งอย่าง จากสมมติถ้าเกิดนัดชนะพี่แม็กใช่ไหมนัดก็จะขออะไรจากพี่แม็กก็ได้หนึ่งอย่าง ซึ่งพี่แม็กห้ามปฏิเสธเด็ดขาดครับ
ใช่ แต่ว่าสมมุติถ้าคนชนะสามารถขอหนึ่งอย่าง ของผู้แพ้ได้นะครับอะไรก็ได้ห้ามปฏิเสธนอก
อะไรก็ได้เลยเหรอ
จากว่าเยอะเกินไปอย่างเช่น
อะไรก็ได้เลยใช่ป่ะ
ขอ
ขออย่ายอมแพ้
ขอแบบ ขอเปลี่ยนนามสกุลหน่อยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
อ่ะ
มันยังไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่วาลิดในการในทางกฎหมายนะฮะ
ยังไม่ได้
<laughs> แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะแต่หมายถึงว่าคนที่ชนะแคมเปญนี้จะสามารถขอคนที่แพ้ได้หนึ่งอย่าง
ใช่ครับ
นะครับผม
อืม
โอเคแคมเปญเป็นยังไงฮะน้องนัท
ใช่ฮะ ครับผมก็แคมเปญของเรานะครับ คือเดี๋ยวนัดกับพี่แม็กจะแข่งกันโดยการที่เราจะแบบว่า ผลัดกันถ่ายรูปให้กันนะครับผม
ครับ
ก็คือนัดถ่ายรูปพี่แม็กแล้วพี่แม็กก็ถ่ายรูปให้นัด แล้วเดี๋ยวเราจะมาโพสต์ลง IG
ครับ
กับ Twitter ครับหรือว่า โพสต์ในไหนดีฮะ
เอา
นี่
ใน IG
ใน IG นะครับผมใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาโพสต์รูปใน
ใน IG ใน IG
IG ครับ แล้วก็มาวัดกันว่ารูปของใครที่จะมีแบบว่ายอดไลค์เยอะกว่ากันนะครับผมนี่
ภายใน 24 ชั่วโมง
ภายใน24ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับสมมติเราลง6 โมงเย็นแล้วก็จะมาดู6 โมงเย็นอีกวันหนึ่ง
ผมมองอีกวันหนึ่งว่าใครแบบว่าได้รับ ยอดไลค์ที่เยอะกว่าซึ่งคนที่ได้รับยอดไลค์เยอะกว่านั่นก็คือ
ยังไม่ได้แข่ง
ไม่ก็ไม่ใช่ <laughs> ก็คือผู้ชนะนะครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ก็เขาก็จะผู้ชนะก็จะได้สิทธิ์ไปเลยว่าแบบอยากจะเรียกร้องให้ทำอะไรก็ได้จะเรียกร้องให้แบบพี่แม็กมาเป็นแบบว่าลูกน้องน้องนัท <laughs> สักแบบว่าต้องแบบพี่แม็กจะต้องทำอะไรก็ตามน้องนัทหนึ่งวันนี้นะก็สามารถบอกได้ครับผม หรือว่าถ้าเกิดพี่แม็กอยากจะให้น้องนัทไป ยืนเฉยๆเป็นกำลังใจให้หนึ่งวันก็ได้เหมือนกันครับ
ครับให้ไปเป็นต้นไม้อยู่ข้างๆพอคอยผลิตออกซิเจนให้น้องนัทก็ได้นะครับ
ใช่เอาถึงว่าวันนั้นเห็นดื่มน้ำที่มีคลอโรฟิลที่แท้อยากไปเป็นต้นไม้นี่เองนะครับผม
<laughs> ใช่ครับจะได้ทำให้นัทสดชื่นได้
อ๋อ
ก็โอเคแล้ว
ก็เลยต้องสดชื่นในร่างกายตัวเองก่อน
ใช่ครับ
นี่ครับในทุกคนว่าน่าสนใจไหมครับ
ไหนลองอ่านคอมเมนต์ดิ
มีใครอยากเล่นแคมเปญเราบ้างครับผม
มีใครงงตรงไหนไหม
นี่แคมเปญของเรามีใครงงตรงไหนถามได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะครับภายใน24ชั่วโมงว่าใครไลค์เยอะกว่านะครับ
แต่เดี๋ยวเราจะมาแจ้งก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันใน
ใช่
Twitter นะว่าเราจะลงรูปไหน
ว่าเราจะเล่นกันตอนไหน
ตอนไหนนะเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง
ใช่ กำลัง
เดี๋ยวแต่งรูปเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวทำรูปออกมาให้สวยก่อน
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยว เราจะลงเล่นตอนไหนแล้วเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนนะครับใน Twitter
ใช่แล้ว
โอเคไหมทุกคนว่าอันนี้โอเคไหม
ใช่ทุกคนอยากเล่นไหมทุกคนอยากเล่นไหมครับ
แล้วถ้าใคร คนชนะนะขออะไรก็ได้แบบ
คนชนะคือใช่ขออะไรก็ได้เลย
ขอหอมแก้มสัก10 ทีแต่หอมแก้ม10 ทีไม่ต้องชนะก็หอมได้ครับ
อันนี้ ผมว่า
หอมแก้ม10ไม่ต้องชนะก็หอมได้นะ
เฮ้ย ไม่ อันนี้ผมว่าต้องถามมามีก่อนนะครับผมอันนี้ผมว่าอาจจะเกินไปนิดนึง เพราะว่ามันเป็น เป็นอะไรเดีย มัน10 ครั้งเลยนะ <laughs> ครับ อธิบายอีกรอบได้ไหมคะมาฟังไม่ทันได้ครับผม ก็คือแคมเปญของเรากิจกรรมของนัทกับพี่แม็กซ์นะครับกิจกรรมสนุกๆที่เราเล่นกันกับมีทุกคนนะครับผม
ใช่
ก็คือเราจะผัดกันถ่ายรูปให้กันนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะโพสต์แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูยอดไลค์ภายใน24ชั่วโมงครับว่าผ่านไป1วันแล้วใครมียอดไลค์เยอะกว่ากันซึ่งคนที่ได้รับยอดไลค์เยอะกว่า
อืม
ก็จะมีสิทธิ์ที่แบบว่าจะสามารถขออะไรก็ได้จากอีกคนหนึ่งอย่างนะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งคนคนนั้นห้ามปฏิเสธเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นกติกา ใช่ซึ่งทุกคนต้องช่วยน้องนัทนะครับ
อ้อนแล้ว
<laughs> เราจะได้ชนะเราจะได้ขออะไรจากพี่แม็กก็ได้
แต่ว่า ไม่รู้ก็เดี๋ยวผมขอกลับไปคิดคำขอก่อน
เดี๋ยวผมก็ต้องไปคิดกันครับ คิดอะไรสนุกสนุกดีทุกคนแนะนำมาได้นะอยากให้พี่แม็กทำอะไรหนึ่งวันอ่ะ
แต่ว่า แต่แม่ใช่ เฮ้ยยังไม่รู้เลยใครจะชนะแต่ว่าเราแข่งกันสนุกสนุกขำๆนะครับแล้วก็ คำขอนี้เราจะไม่บอกกันนะเราจะยังไม่บอกกันว่าจะขออะไรเราจะห้ามเราจะงุบงิบไว้ก่อนนะห้ามพูด
จนกว่าเราจะรู้ว่าผู้ชนะเป็นใคร
ใช่เราจะเซอร์ไพรส์นะครับผม
เราจะเซอร์ไพรส์ตัวเองกันด้วย
ใช่
<laughs> ก็คือเซอร์ไพรส์กันทุกคนไปเลยนะครับผม
แล้วก็ คำขออ่ะคำขอนะ หรือว่าเราให้อีกคนนึงทำอะไรเนี่ยแล้วเราก็จะมาให้ทุกคนดูด้วย
ชเยว
ว่าทำกันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ทำตามที่คนชนะขออะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ได้โมเมมุบมิบอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ใช่
<laughs> มีคนบอกว่าขอเป็นแฟนเลยดิ
อะไรนะครับขอเป็นแฟนเลยดิอ๋อ
<laughs> ผมก็เจอคอมเมนต์เตะตาพอดีอะพี่คอมเมนต์มันเตะตาพอดี
อย่างนี้ไม่เหมือนกันอีกเหรอ <laughs> อ่าเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
<laughs> นี่ครับได้ก็เดี๋ยวแคมเปญเราก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับฝากประกาศให้มีทุกคนรับรู้ถึงกิจกรรมของเราด้วยนะครับผมเพราะว่าน้องนัทอยากชนะแล้วก็อยากได้ หนึ่งอย่างจากพี่แม็กมากๆซึ่ง เราต้องเดี๋ยวจะไปคิดกันว่าอะไรสนุกสนุกมีแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ
เฮ้ยอยากชนะบ้างอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไลฟ์ IG
เดี๋ยวต้อง <laughs> ไปเอามา
ไปอ้อนบ้างละ ต้องไลฟ์ IG ไปอ้อนบ้างละใช่
ตอนนี้เขาขับรถอยู่นะครับเขาแบบอาจจะยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ
ใช่ครับ
นี่มีคนบอกลูกแม่ต้องชนะ ได้เลยครับถ้าได้รับพลังจากมามีน่าจะชนะแน่เลย
แข่งขันเพื่อความสนุกนะครับผม
<laughs> เราก็คือเป็นแบบกระชับมิตรระหว่างพี่น้องเนาะ
สนุกสนุกนะครับไม่แพ้ชนะเราจะไม่ติดใจแล้วนะเราแค่สนุกอย่างเดียว
ใช่ ทางงานก็แคมเปญเราก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนฝากบอกทุกคนด้วยนะครับ ทางนั้นเดี๋ยวน้องนัดกับพี่แม็ก
เพราะว่าตรงนี้ก็มีความสุขมากแล้วฮะ
ตรงไหนที่มีความสุขครับผมตรงที่อยู่กับน้องนัดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับตรงนี้เลยฮะ
อันนี้เราโปรโมทตัวเองสุดละ
เดี๋ยวเราขับรถก่อนครับยังเล่นไม่ได้
โอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับมี ตอนนี้เราก็อยากจะมาประกาศให้ทุกคนฟังครับ ได้ครับก็คิดถึงทุกคนเลยนะครับแล้วก็รักทุกคนนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนะครับมีบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายลุง
เร็วๆๆแล้วขออีก 30 วิ
<laughs> พี่แม็ก กำลังขับรถยังหนักอยู่ครับ ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
เรื่องขอบ๊ายบายด้วย
โอเคมีลุงเด็กใหม่งอแงอยากบ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวคุยกันครับ
เดี๋ยวคุยกัน
จุ๊บจุ๊บ